กินข้าวกินน้ำก่อนลงยามเบ็ด
มันกินที่ล่ะ เอาเขาแล้วล่ะ
กินปลาแล้วกินตัว ปั่นก่อน
มากินแล้ว
เอาหัวเจียว
กินแล้วเป็นคน
อืม
ในตะกร้ารถเจียวอะจำกับหนังที่เห็นดึงยืดดึงยืดนี่
เจ้าน่ะเอาออกมา
ดึงมาสั่นจนหัวแกงงอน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 ยังพากันกิน
หน้าเบาเลย
จนหัวสั่น
หน้าหน้าหน้าหูหน้าเบาเลย
เออดึง ดึงจนหัวสั่นโอ้ยกันสั่นก่อนเจียวมาไหวบ่
มีแต่คนโง่ที่เอา
ที่แรกก็หาวใส่แบบนี้ละ ว่าโอ้คือสีหนาดียำง่ายว่าซั่น
ก็ที่หนาเนี่ยต้องติดไข่หอมเนาะก็ถึงมันเนาะก็ถึงหอมเนาะเห็นปะ
โอ้ย จนได้ทีมพวกนี้กินนะเว้ยยำบ่แหลกก็คือ
มันจีบ่ใหม่
ดูจีหนังจีหนังกินกับเขา
เออนี่แบบนี้คืออยู่นี่นี่นี่
แซ่บ
เจียมันบ่ใหม่ ของโบราณนะ มันมาแล้ว
มาบ่ โอ้พอดีมาถึงตอนสุดท้ายเนี่ยงามพอดีตัวนี้
บ่เลี้ยวแล้วยังเขาอยู่ประมาณหกทุ่มมันจะไปพอดีแก่มากปู่แม่มาพอนอตู่
อืม
ขาดไปอีก หน่วยลอย
มือมันหยุดแห่งขาดได้มือ
ไปยังกิน
พี่หนังยังวะ
หลายยัง
โอ้น้ำบ่ได้อันนั้น
กินข้าวล่อไปยามเบ็ด
มันบ่หยาบเด้มีแต่ถึงหัวสั่นซื่อ
เอาเอาเลยครับกินน้ำ
มีรุ่นไหนมั้ย
กินกับอันนี้
กำลังงามเฮ้ย
นั่งสวยกับนั่งงาม
กินง่ายกว่า
อิหยัง
กดเบ็ดง่ายกว่า
พอเออรุ่นนี่ล่ะคันรุ่นใหญ่ซะแท้บ่ก่อน
มาทางพี่เอา
ว่าเฮาอิ่มล่ะ
รู้อยู่กับมาทางพี่ อืมเบิ่งมึง
นั่ง ฮะ
มันตั้งกล้องไว้มันตั้งกล้องไว้มันตั้งกล้องตั้งกล้องอีกละ
มาทางพี่
ยังว่าเสี่ยวนี้ไปไกลอ่ะอย่างไทยอกใส่ใส่หัน
โอ้ อีหยังก็ซื้อซ่องวางใดก็ เห็นอีหลงมันถามอยู่ซื้อซ่องตัวซื้อวางใด อินดี้อินดี้เฮาจำได้แต่อินดี้มิตร
ช่อง
มิอินดี้
มิตรหากินอินดี้
เออเฮาจำได้แต่มิตรอินดี้
อืม
หากินบ้านเฮาจักมันหยังไรถามเอาเองเฮาว่า
เอาถามบอกเอาไป
จะถามเอาเองนะเจ้าของก็มาถามให้เราอยู่
บ่แล้วมันเห็นกันมันก็สิถามเอาเองตัวเฮาบ่ฮู้จักซ่องใดจักเฮาบ่ฮู้เฮา
แล้วเนี่ย
เอาไปไปเด้อ
ผู้คุมเห็นกับเขาเลยนะ
บ่
เจ๊หนัง
ต้องเกินร้อยเลย
เสียคือบ่ได้น้ำแน่ล่ะ น้ำมัน
พอแล้ว
น้ำมันก๊าซ
อันนั้น
น้ำมันเบนซิน
นะ เอาหน้าถึงว่าล่ะ
นะ เอาไปอิ่มแล้วเนี่ยกินเลย
เขา บอก
ก่อน
เว้ยแนมคักแท้
เขาเก่งแน่นั่น คือว่ากินปลาคอนั่น
นั่นล่ะตัวข่อยว่ามันสุกบ่สุก
มันมันเนี่ยแซ่บ
เออมันมันอีหลีเนาะตัวนี้เนาะ
เดี๋ยวปลาคอคือว่ากิน
อืม
โอ้ยคือว่าหนูได้อยู่บ่หนู
ได้เยอะ
บ่
ได้
เดี๋ยวซื้อมันเขียนเอา
น้ำขึ้นกับพัดหนู เมนูแม่
อยากเขียนเขียนมันขึ้นหนูผัดหนูเขียนขึ้นกระทายแบบนั้นเขียนป้ายผัดหนู
อืม ผัดหนูหัดท้ายเอาไป
ผัดเอียนฟัก เนี่ยหน้าเขาคือว่าเฮ็ดแซ่บแต่ว่าเขาบ่ได้ซอยเป็นตอนเลย ฟักมุนๆคือเฮาผัดกบ
ผักมุนบ่
โอ้เฮ็ดแซ่บ
โอ้ยเนื้ออันสิบ่เละเบิดบ่
มันก็ธรรมดาอยู่ล่ะเห็นบ่เอ
บัดผัดมันสิบ่เหลือแต่อันเหลือบ่เหลือแต่กระดูกมันบ่
เห็นบ่เอ เฮาบ่ได้คนนะ เฮาซิกเอาเขาบอก
โอ้
เอเฮ็ดให้กินแต่ดนแล้วแบบว่าแซ่บของมันอยู่เด้
แบบว่าเฮาบ่ต้องสูนมันเลย
จับเลยล่ะ
มันซิกซิกเอาคือ
ไปถึง
เฮาลาบปลา
อยากปลาคอได้ก็ตัวใหญ่
มัน
ต้มอีหยังก็ต้ม
บอกบอกปลาคอยังไม่สนใจอยู่
หนัง
หอย
ต้มหอยไว้
บกอนบ่มันเนาะไปถึงมัน
เอาอยู่หันบ่เดี๋ยวมาหันนำเยอะ
ที่เงียบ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 มันมัน
ม่วงไปหลาย ว่าเดี๋ยวลงไปเสียบเบ็ด หัว
ปลาคอไปซื้อ
สุกก็ได้มันอ้าปากไว้หน่อยนี่
บ่
นี่เนี่ยมันอ้าเห็นมันดิ้นไปดิ้นมาสุกแล้ว
กำลังหวานเนาะ
อืม หวานกับข้าวนะเดี๋ยวนี้
ข้าวเลย
นะ
ข้าว
ข้าวตัวแม่นตัวมันก็อ้าปากกินดึบดับดึบดับ
ข้าว ข้าวจัดการ โอ้เอาแล้ว ไอ้ตัวนั้นบ่มีหยุ่ง นี่งานข่อยนี่โอ้ นั่งมันมาแม่นี่
ให้หยัง
ฮะ
มันดึงตัวไล่อยู่เดี๋ยวนี้
แม่นบ่บ่มันควร
แม่น นี่ดิ
เอ้ย
กินหยอกกินหยังก้นม่วนเลยเขาจะลงความ
แม่นอยู่หันโอ้ยนั่ง
มันไปใส่เลย ล่องยางไปหันเบิ้งบัดลงมันกวน
เดี๋ยวมัน มันเขียวขี้หนังกับว่าแห้งอะพี่
อืม
มันสิบ่รู้
แต่ว่าก็บ่หลายปานใดดอกนอนกลางคืนก็นอนได้อยู่เปิดพัดลม
สุกแท้บาดนี่
บ่ได้กางมุ้ง
โอ้ยอยู่หันข่อย
ผู้เดียวมันนี่นอนได้เปิดพัดลมก็นอนบ่ได้ลงกางมุ้งเพิ่งเปิดพัดลมเพิ่น
แต่เด็กมาแหน่ก็ไคแหน่ยุ่งบ่หลาย
อืมว่ากำเนี่ยว่ากำก็ขอนแจ้งอ่ะ
แต่เมื่อค่ำนี่โอ้ ยตอนหมอมีดไปนั่งอยู่หั่นเอ้ย ยังบ่เปิดไฟถ่ายพวกกูมาแต่เห็นแต่
เจียบ เจียบเลย
บางคำก็ขอนไอ้ไอ้ว่าคำก็ขอนแจ้งแม่นบ่ ทั้งคืนน่ะเลิกๆบ่เป็นหยัง
เออเออแม่นแม่นแม่น ก็ก่อนสิแจ้งละตีสี่ตีห้า
อืม
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เอาขวดขอไฟส่องไว้ ไฟกันยุง
ดีอยู่บ่ได้บ่
ก็ธรรมดาเด้เหรอบ่เห็นมัน บนเลือดหรือขามันบ่ค่อยมีเท่าใด
บ่
อืม ไฟ
ไฟแดงบ่
ของข่อย
เออไฟแดง
หลอดจักบาท
ของข่อยจุดยากันยุงจุดยากันยุงบาดนี้งัวมาหลายโตแล้วก็จุด
สองร้อย
มันหลายโต
เออหากินเนาะมัน
ให้มันแบ่งกันกินบ่
เออมันแบ่งกันกินเลยนะ
ฉลาดมัน
<laughs> โอ้ย
ไอ้ที่จุดยากันยุงอยู่
อืม แบ่งกันกินนะ
จุดยากันยุงก็ดังไฟมันหลายตัวจะสิดังทางใดเนาะ
จักร้อย
อ่า
ไปเจ้า ตัวไฟแดงจังหน่อย
ร้อยแปดสิบ
บอก
อีลุงซื้อมา แจ้งดีได้หรอแดงแดงอีกครึ่ง
จักวัดอ้าว จักวัด
จักจักมันจักวัดบุญ
เพิ่นตาซื้อมาเพิ่นว่าไฟอันอิหยัง
ทำตู้ที่
ผมซื้ออยู่ท้องไส้เนี่ยสีแดงร้อยกว่าบาทเนี่ย
อืม
นี่ละร้อยแปดสิบตัวนี้
บ่บ่ถึงปานนั้น
บ่ อีหลองซื้อมามันร้อยเท่าใดร้อยเศร้า
แต่มันมันสิอยู่น้ำวัดมันคือเก่านั่นล่ะ
สิแม่นบ่จักแต่ว่า
วัดหน่อยวัดหลายคือเก่า
แต่ว่าหก เขียนดีๆมันแดงแดงคือไฟมัน
อืม
แจ้งของอีหลองอีหลองว่าจะซื้อใหม่บ่แล้วว่ะแต่เฮาอีลุงซื้อมาให้ มันก็บ่กัดปานใดเด้ล่ะถ้าสังเกตเบิ่ง งามงามบ่กัด
มันกินข้าวสามมื้อมันกินหลาย
ขี่มอไซค์ผ่านเฮียนเขาเจ้ายามคืนนี่
เขาแซ่บ
เอาอิ่มแล้วบ่
แนมเห็นในกระจกนี่ต้องเลี้ยวกลับแหล้ว
กินเหล้ากินเหล้าแล้วยังบ่แล้วกับเขาอีก
เห็นแดงคือนี่แนมกลับปั๊บ
อืม
เปียงเทั้งเหล้าเปียงเทั้งเขา เปียงเบิดทุกอย่าง
บ่เป็นตาให้กินติ
เออ
กินตั้งแต่มื้อเม็ดมาแรกๆพุ่นแม่นบ่
มันลุกมากไปได้สามเนี่ยมาอิ่มบ่อิ่มเนาะของแซ่บดอก
คือกินมาแต่ก่อนนั่นบ่
เออตัว
ฮะ
แต่แต่เม็ดมาแรกๆพุ่นมันเรากิน
เราบอกเออ
อืมแล้วอาหารก็บอก
ข่อย แต่ก่อนนั้นเรากินบ่แต่ก่อนข่อยเม็ดมาได้กินนั่น
อืมเราหยุดไปแล้ว
บ่
เพราะย้อนงานเม็ดเอาขวดใหญ่มาเติมเราตัวแต่ว่าข่อยบ่กินน้ำตอนนั้น
อืม
ได้ต่อไปเจ้านี่ล่ะ
เขาก็ว่าอยู่ มันนานแล้วยังว่าอยู่
คันมันกินเฮาก็สิกินนำมัน
หยุดจนสิเป็นเดือนละ
มันออกมาตอนกักตัวเนี่ยมันออกมาบัดนี้ มากินก้อยปลาได้เหลียวเนี่ยใส่แบบนี้
นั่นล่ะมันซื้อซื้อมาให้เจ้าขวดใหญ่น่ะข่อยก็ยังอยู่อยู่
ง่าวมาเลยบัดนี้
บัดนี้เช้า
เมื่อนั้น ไป
ข่อยยังได้แซวเจ้ากับบักตุ่ม
ไปเฮ็ดงานพอดีเนาะเอามือมากิน
ที่ว่าบักตุ่มมากินน้ำนี่แม่นบ่
บัดนี้กินหลายแห่งบ้ากูเก่าบาด กินหลายกว่าเก่าบ้ากูเก่าอีก
อ๋อธรรมดาดอกซ้ำบ่เท่าใด
หลงหลงลืมลืมเขาก็บ่ได้กิน
ยังขี่รถมาได้ใครอยู่
บ้าที่ยางลม
ย่างแสลกบ่
รถจอดไว้สุด เนี่ยปลาบ่ทองยางลมยางแสลบ เจ็บก็ขี่รถอีก
โอ้ที่ว่าจะไปหาอีลุงน่ะบ่หาว่ายาใส่น่ะบ่
อืม
เพราะว่าจะล้มอยู่ไส
แล้วมันยางหิวยางมันนุ่งตุ้งนั่งหิวยังไม่จำมาได้ ลม
เมื่อนั้นอุตส่าห์อุตส่าห์ว่าสิมางานมาแล้วจ้าจนค่ำเลย
เบิ้ง
จนฮอดจนฮอดหาโมงแลง
กินจีหนังแบบลูกทุ่งเห็นปะ ใส่ถุงอ่ะ จับ
ไป มันทุ่งแนวใดเด่น โอ้
เอาอยู่ป่ะ
โอ้ยบ่บ่เฮายำบ่ได้
บ่บ่บ่ บ่เอาเลย เขายำมาได้เลย
เฮายำบ่ได้
อืมอันนี้
ขนาดอมไว้ไม่ยำกูยังโอ้ย
อันนี้ไฟไฟ
บ่ค่อยก็บ่ค่อยกิน
ก็พอดีตัวละเอา ผมไม่พอดียามเบ็ดแล้วยามคนละทาง
เอานี่นะเอาไปเอา
แฮงไปกิน
บัดนี้
เอาไปมันแล้วไป
แขววันนี้ปวดแขววันนี้
มันมาลอยไปเอาน้ำมันอยู่ ไป
มันหิวเหรอ
เอาไปเสี่ยงไว้บัดนี้จบ
เอา
อืม
อันเดียวนี่
อันเดียวกับยำให้บักแม็กมัน ไอ้น่ะมันเก่งอยู่แล้ว มันสอดมาในปากมันอร่อยไปเสยโอ้โหแม่งเก่ง
เอาไปขัง
ว่าจะตายได้มึงมาแต่ ออกพรรษาก่อน กูผูกข้อแม่งย่อลงน้ำ
เลย
อย่างบ่ได้กินอยู่อั่น
เลยสุไลบ่
อืม
อิ่วไปเอ้ยต้มหอยกลับมาเลยจังสิกินนี่
เออกลับมาต้มอยู่นี่ละ ไปบ่โดนดอก
ยายแม่ก็บอก
บ่คือใส่
โอ้ย
ยังขึ้น
ย่างหน่อยๆก็สามหกโมงเนี่ย
ยังขึ้นเร็ว
บ่บ่คือใส่
ยังขึ้นยังขึ้น มาเนี่ยเร็ว
บดปลาหลายเด้
อ่ะ
ไปดีก่อน
สวัสดีสวัสดียันขึ้น
แต่บอกทายเดี๋ยวที่มันยางสา
ยันขึ้น มายันขึ้น
ย่างหน่อยๆกับปลาสลัดปลาสวายแทบทุก
เฮา เฮามันเร็วเด้
เฮ็ดดีๆเฮ็ดดี
หลังล่ะ
สบาย
มาเร็ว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 มา
ก็มันคล่องมันเลยซ่า
เฮ็ดดี
มานี่เร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวน้องหวานกูไปว่าดีตรงนี้
เร็วมา มาเร็วมาเนี่ยข้างบนเร็ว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 
ถวยถวยกูถวยกู
ไปไหน
เร็วฮะ
ลาบ่แมน
เร็ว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 
เพิ่นไว้ดอกเขียนบ่มื้อคืนเอา
เร็ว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 
นั่งพุ่นขึ้นนั่งพุ่น
ขึ้นมาเร็วเร็ว
ผมไปเบ็ดห้าสิบเพิ่นเบ็ดร้อยเพิ่นยามแล้วก่อนข่อย
ขึ้นมาเร็ว ฮะ
เจ้าก่อนบ่
โอ้ย
เร็ว
ไปขึ้นไป
แน่นอนครับยามเบ็ดเร็วครับ
ฮะ
เออ
ขึ้นได้อยู่บ่
เบ็ดร้อยหนึ่งแล้วก่อนเบ็ดห้าสิบกว่านี่
เอา
อยากโซ่ตัวอยู่บนหันเลย ยังแต่จะบ่โดดลงไปดอก
เร็วเร็วมาขึ้นมา
มาหาข่อยอยู่ทางเสื้อข่อยยามมันทันแล้วอยู่
เฮ้ยมันเบิ่ง
บ่ได้เสียบ
ย่างไปคือเก่าบ่เฮา
เร็ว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 
ย่างไปคือเก่าบ่
เร็ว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 
ย่างก็ได้ขี่ก็ได้
ขี่แมวรถขี่เรือขี่รถนะมันหยามแมวรถนะ
นี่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 
เมื่อย
อันนี้เร็ว
ขี่รถไปจอดสาวพุ่น
อันนี้เร็ว
บ่แล้วก็ขี่ปั่นไปเรื่อยๆเนี่ยจักรยาน
เร็ว
ไปขั้นไหนก็ปั่นแม่ไปขั้นนั้นก็จอด
บ่มีที่จักรยาน
มา
ขี่เรือซะ
ขี่เรือดำน้ำบ่แต่เรือดำน้ำน้ำเขาหยุดบ่ผู้ยามเด็ด
กระโปรงอยู่ด้านหลังเนาะ
นี่เร็วยืนขึ้นยืนขึ้น
โอ้
ยืนขึ้น
สองทุ่มกว่าละ
ยืนขึ้น นี่นี่นี่
นั่นแน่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 เออก็ยืนเก่งอยู่วะนั่นแน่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 ว่าได้เข่าปากกูพ้นหวยแล้ว
นี่ นี่ นี่
ปวดขา
ปานสิไปใส่เยียนมาต้ม
นี่เด้เตรียมตุ่มเลยนี่
โอ้ ใส่ล่ะ
นี่เด้เตรียมตุ่มเลยนี่
เออไปใส่กับเขามาเต็ม
นี่
โอ้เบิดเท่านั้น
เร็ว
เอียนบกเอียนโคกสิเขาอันนี้
นี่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 
โอ้ยมันหอนเนี่ยนี่แห้งงามเลยบัด
นะเอามาเร็ว เอามาเอามา
แต่มาเป็นกระลอยละ
บ่ว่าแล้ว
เมื่อยในคน
เร็ว
แต่สิไปบูปลาหญ้าหั่นเนาะ
เอายินขึ้น
ข่อยแฮงลุยน้ำเลิกบัดนี้
อันนี้อยู่ในโคกดอก
มานี่เร็ว
บ่มันหยังหรอกแต่มันเมื่อยมันลอยเนาะ
เร็ว
มันไรจังไหนกินแต่มื้อคืนนี่จนฮอดมื้อนี่
อันนี้ เอาเลยยินขึ้น
บอกแม่มันสั่งสาวคู่มือคู่มือแล้วมืออื่นหยุดได้นี่
ยินขึ้นเร็ว
มันบ่แม่นมันกินเหล้าโพดมันเลยเมื่อย
เดี๋ยวพากันใส่เด้
บ่ได้พักผ่อน
เร็วเอาเร็ว
ไอ้ตัวบ่ได้เกี่ยวหญ้าเกี่ยวอยู่บ่
เอาเอา มาเร็วเร็วมาเอาเร็ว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 
เกี่ยวหยัง
บ่
มันมันบ่ได้ซื้อหยามาไว้เรียกงัวสิกินหยังล่ะ
เร็ว
ข้อยซื้อหยามาไว้
เขาเจ้ามาส่งบ่
ยืนขึ้นยืนขึ้น
ไปซื้อเอาคันสั่งห้าร้อยเขามาส่งอยู่
โอ้
คันห้าร้อยถึงเขามาส่งอยู่
ห้าร้อย ไปเอาเองมาดิ
อืม
อยู่บ้านไหน
ได้เวลาไปยามเบ็ดปลาแล้ว
ม่วงไปนี่
เรื่อยเรื่อยโลตัสไปสิ
โอ้ยก็เลยเนาะเลยปั๊มแก๊สเลยไปไปมอง
อยู่ทางดำบ่
มองเอออยู่ทาง
แม่น
มองโค้งนั่นล่ะ
ไฟอยู่มันดำ
มองมัน กลับรถนั่นล่ะ มองเขายูเทิร์นกลับมารถนั่นล่ะ
อืม
คุยกัน ว่าเปลี่ยนเรื่องก็ได้คุยก็สั่งว่าติดหาเดือนนะได้อายว่าซั่นเนาะ
บ่ผิดหมอมาเบิ่งเขามองข่อยนี่
ห้าเดือนบัดนี้ถามแต่แต่สองเดือนสามเดือนที่แล้วนี่
มันบ่ติด
ว่ามันจะไก่ที่ขอดก็ว่าซั่นดอกมันประมาณสิบเอ็ดเดือนเนาะห้วยเนาะ
บ่บ่ มื้อนี้ข่อยเบิ่งตัวละล้านหนึงว่ากับมันเรื่องปลาขาว เขาให้ละเก้าแสนมันอยากได้ล้านหนึง ช่วยเขายังเอาให้เม็ดเบิ่งอยู่ตัวโต
โอ้ตัวงามดี
ถมลิ้นเลยบ่
อุ้ย สูงเนาะร้อยห้าสิบกล้วยเพิ่นถึงสองปี มันไปเลี้ยงให้เขาอยู่ฟาร์มใหญ่นั่นเลี้ยงปีหนึ่งบาดเขาเลิกกล้วยกับมัน
ความสูงตอนนี้ตัว ตัวยืนอยู่ซ้ำนี่ก็สูงซ้ำนี่แล้ว
ของเฮาเฮาสูงนี่หกสิบเอ็ด
มันยาวบ่
อ่ะ
ยาวได้เบิดขุนสร้างมันจังหูดีมันมักกล้วยงามกล้วยใหญ่ตัวน้องผสมเว้นก็ใหญ่ พอลูกเบิ่มเบิ่มพันล้าน
อืม
สมตรงข่อย
คุณสั่งไม่ไว้จากตัวละตอนนี้
แต่ไม่ใช่เดี๋ยวว่าติดแล้วก็รอว่า
ตัวเดียว
บ่
สิออกเอาว่าติดแล้วยังเขายังถามว่าเอ้าเขาไปเกี่ยวผักบุ้งตอนนั้น
ยังห้องอยู่เลย
ไม่จานอันอันอันที่นั่นก็ว่าเอ้า กล้วยแล้วคือห้องว่าติดแล้วต้องห้องหาหัวเขาบอกว่า
แล้วน้องอ่ะกล้วยข่อยบ่เจอ กล้วยข่อยเอามาเดิน
เบิ่งทีมงานจะกินบักต้มบักหอย ผู้ดา
เจ้าของเจ้าของมันก็ น้ำติดแล้วเสยคือกัน
ก็ไปเสียกันข่อยกัน
เอามาเอามากดอ่ะฝาไข่
ว่าเสี้ยนแล้วก็ ว่าเสี้ยนแล้วคือบ่เก่งวันไหนวะ
ฝาไข่เองเปิดไว้เหรอ
เว้ย แต่อันงัวสุตานี่ก็ว่าติดแล้วติดแล้วเจ้าของเพิ่นก็ว่าติดแล้วมาอยู่นี่แม่ห้องกากาอยู่ว่า
เห็นบ่ บ่ติดอะเห็นบ่
เมื่อบ่ติดน้ำก็ออก
บ่ สมอีกแล้วบ่
แล้วก็มีน้ำตัว
บ่ทันได้สมเขาว่าเพิ่นว่าถ่าอีก
นี่แหละ
ยี่สิบมื้อนี่ได้ละ